ยาเสพติดสำนักงานปปส.
คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันมีรายการ Paris Nice แข่งเป็นรายการที่ 2 ของ UCI World Tour นะครับซึ่งเป็นคะแนนสะสมแต้มที่สำคัญมาก แล้วมันแข่งทับในช่วงท้ายๆกับเตเรโนอาเดรียติโกผมเองก็เอามาให้ดูไฮไลท์กันให้ครบไม่ได้นะครับ ก็เลยยกเตเรโนอาเดรียติโกเนี่ยในช่วงโค้งสุดท้ายมาให้ดูกัน ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 50 แล้วนะครับ และเป็นการแข่งที่ถือได้ว่าสำคัญสำหรับการเก็บแต้มด้วยแชมป์เก่านี่คืออัลเบโตคอนตาดอร์นะครับนาโรคุนตาน่าเป็น คนที่ได้รองแชมป์ stage แรกเนี่ยอาเดียโนมาโลรีชนะนะครับในการแข่งจากเวลา stage 2เยนเดบูเชียชนะนะครับ stage 3ซึ่งเป็น stage ทางราบเป็น stage เนินเขานะครับก็มีเกรกฟานฟอร์มาที่ชนะ คราวนี้เรามาดู stage 4กันเลยนะครับแข่งกันระยะทาง 226 กิโลเมตรจะเป็นเนินเขานะครับ ก็จะมีพวก breakaway ที่เราเห็นกันในช่วงแรกก่อนแล้วก็จะเห็นนักปั่นเนี่ยเจอกับเนินเขาแล้วก็แน่นอนแล้วครับเป็นอุปสรรคที่ ทำให้พวกเขานั้นหมดแรงกันได้เหมือนกัน ด้านบนเนี่ยจะมี AG2R นะครับที่พยายามลาก peloton ขึ้นมาเพื่อจะเซตให้กับเดเมริโก ปอสโซวิโวนะครับในการที่จะลุ้นให้ประสบความสำเร็จ เกรกฟานฟาร์มาร์มีวอเตอร์โพนะครับที่จะต้องไล่ใส่จัมเปาโลคารูโซแล้วครับ วอเตอร์โพนี่ย้ายมาอยู่สกายแล้วนะครับใส่ชุดสีดำๆอ่ะ สกายนั้นปีนี้มีการเปลี่ยนแปลงขุนพลที่ดูแข็งแกร่งขึ้นมาเลยนะครับแซงใส่จัมเปาโลคารูโซขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็พอวอเตอร์โพหลุดแล้วเนี่ยมาเป็นช่วงที่เขาเข้าโหมด time trial เลยนะครับ กดอย่างเดียวแล้วครับไม่ต้องเหลียวหลังเลยอ่ะ ด้านท้ายเนี่ยแม้ว่า ทีมไล่นะครับริกเบโตอุรันจะพยายามเต็มที่ก็ตามไม่ทันแล้วนะครับหนุ่มวัย 27 ปีชาวดัชครับ ทำเวลาทิ้งห่างจากที่ตอนโจมตีจังหวะเมื่อกี้นี้ครับได้เวลาที่เหนือกว่าแล้วก็ทำให้เขามีโอกาสที่ขึ้นมาครองสีเสื้อเลยครับเดี๋ยวต้องดูพวกตัวนำคนอื่นๆด้วยว่าผลเป็นยังไง เพราะว่าเกรกฟานฟามานี่เป็นผู้ครองเวลารวมหมดสภาพในตอนขึ้นเนินเขานะครับ อันดับ2ครับเป็นริกเบโตอุรันแล้วครับแพ้ไป 17 วินาทีครับสตีเฟนคัมมิงนะครับของคิวเบกาเข้าที่3ครับนี่ถือว่าวอเตอร์โพนั้นย้ายมาแล้วคุ้มเลยครับเพราะว่าทำให้เขาได้ขึ้นครองเวลารวมแล้วก็มาถึงใน stage ที่4เลยครับนี่เป็น Queen Stage แล้วครับเป็น stage ที่เป็นภูเขาแล้วก็ยากมาก อากาศนั้นหนาวด้วยนะครับทั้งที่เข้าสู่ในช่วงของใบไม้ผลิ ตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าฝ่ายจัดการแข่งขันมีลือกันว่าอาจจะมีการยกเลิกด้วยซ้ำไปแต่ท้ายที่สุดต้องแข่งต่อครับอุณหภูมิประมาณ0เซลเซียสนะครับมีฝนลงฝนลงไม่พอในช่วงปลายมีหิมะลงอีกครับ นาโรควินตาน่าหวังกับวันนี้มาอุ้ยเกือบไปเลยนะครับสำหรับมองตากุตีนะครับตอนที่ลงเนินที่ริเอติเนี่ย วันนี้มีคนที่ breakaway ออกมาในช่วงแรกๆใน8คนนะครับมิเคเลสกาโปนี่ของอัสตานากับแอนเดกริฟโกครับที่ออกแรงมากที่สุด breakaway นั้นค่อยๆหลุดไปครับเหลือแค่3คน อย่างมงฟอร์นั้นหลุดไปก่อนแล้วครับแล้วสกาโปนี่นั้นตัวเก๋าเลยนะครับจากอิตาเลียนก็สลัดเดอมาคีออกมาครับ แล้วตอนนี้ควินตาน่าเริ่มบุกแล้วครับเหลือระยะทางไม่ถึง5กิโลครับควินตาน่านี่เป็นตัวที่ปีนี้มีลุ้นที่จะได้แชมป์ตูร์เดอฟรองซ์เหมือนกัน นี่เป็นรายการที่เป็นการทดสอบสำหรับพวกตัว top ๆเลยนะครับอัลเบโตคอนตาดอร์พยายามที่จะไล่นะครับของทีมคอปแซกโซ แล้วท้ายที่สุดนั้นสกาโปนี่ก็ไปไม่รอดตอนที่เหลือ 3.6 กิโลครับสกาโปนี่พยายามจะดูดหลังนะครับแต่ความแกร่งมันสู้กันไม่ได้จริงๆครับ ส่วนด้านหลังนี่เราจะเห็นทางโบเคโมเลมาของเทรคนะครับพยายามที่จะโจมตีขึ้นมาครับหนุ่มดัช นี่ก็ย้ายทีมมาอยู่กับเทรคนะครับสำหรับโมเลมา ช่วงท้ายนี่เป็นทางขึ้น16กิโลนะครับความชันนั้น 7.3% ต้องขึ้นมาทั้งหมดเนี่ย 1,175 เมตรนะครับแล้วหิมะมาลงเนี่ยครับโอ้โห พวกอยู่ได้ท้ายนี่ยิ่งแย่ใหญ่เลยครับ ดูสิครับดูสภาพเลยโอ้โหเมื่อกี้เรายังเห็นภาพที่ไม่น่าจะเป็นหิมะแต่พอมันเจอความหนาวเลยครับแล้วความสูงด้วย นาโรควินตาน่าชนะครับ ด้านหลังนี่มองแทบไม่เห็นเลยครับโมเลมาตามหลังมา41วินาที แล้วอันดับ3นั้นเป็นเจ้าปูริโต้ครับฮูควิมโรดริเกสจากคาตูชาแล้วก็ริเบโตอูรันนะครับแล้วก็คอนตาดอร์แล้วก็ทิโบปิโนอดัมเยสก็เข้ามาด้วยนะครับดาวรุ่งของอังกฤษเขาอ่ะ ธงโคลัมเบียนโบกสะบัดเลยนะครับชั่วโมงนี้แล้วเนี่ยจักรยานโคลัมเบียนนั้นเก่งมาก
Todo el día estuvo muy rápido, un poco difícil, con mucho frío,
บอกแข่งเป็น stage ที่เร็ว แล้วก็ยาก โดยเฉพาะอากาศหนาวครับ แต่พอขอบคุณเพื่อน
pero gracias a mi equipo que siempre estuvo cerca de mí,
ร่วมทีมที่ช่วยเซตให้กับเขา เขาสามารถเข้าสู่เนินเขาสุดท้ายภูเขาสุดท้ายด้วยความแข็งแกร่งที่เขา
ayudándome, pude llegar a la última subida con fuerza
ต้องการเลยครับ แล้วเวลาเขาโจมตีเขารู้สึก ว่าเขาแข็งแกร่งขึ้นมาด้วย
y poder un poco
ก็ได้ครองเสื้อเป็นผู้นำเวลารวมเลยนะครับเมื่อ
jugar una táctica
สามารถ ที่จะชนะใน stage ที่เป็น
para hacer el ataque final.
Queen Stage คือ Queen Stage เป็น
Y
stage ที่ยากที่สุดนะครับของในแต่ละ
bueno, cuando veía que me sentía bien, he hecho el ataque y
รายการเวลาเขาเรียกกัน ยังอายุไม่ มากเลยนะครับ
he visto que no me seguían
แล้ว ก็แจ้งเกิดมาตั้งแต่ใน2ซีซั่นที่แล้วแล้วครับ
y he ido fuerte hasta la llegada.
มูวีสตาร์เป็นทีมในระดับหัวแถวของการจักรยานด้วยครับ รายการนี้ผู้ที่นำจะได้สวมเสื้อสีน้ำเงินนะครับ แล้วตอนนี้เขาเหนือกว่าโมเลมาอยู่39วินาทีด้วยกันเรามาดู stage ต่อมาเลยครับคราวนี้เป็น stage ที่เป็นเนินเขานะครับช่วงท้ายเป็นทางราบหน่อย ก็จะได้เห็นพวกตัวที่มีความเร็วได้ลุ้นกันแล้วครับระยะทาง210กิโลเมตรนะครับฝนลงอีกเช่นเดียวกันครับ ช่วงแรกในสเตเดียโวเดอร์ครับยูกิยะอาราชิโร่นะครับจากญี่ปุ่นอเลสซานโดเวนอตตินะครับพยายาม breakaway แต่ว่าโดนไล่ทันในช่วง51กิโลเมตรสุดท้ายครับ วงเวียนเนี่ยเป็นจุดเด่นของในทาง ยุโรปก็เลยครับมีเยอะมากโดยเฉพาะที่เบลเยียมนะครับแต่ นี่เป็นรายการที่แข่งกันในประเทศอิตาลีนะครับกินตาน่าครับอยู่ในกลุ่มของพวกมูวี่สตาร์คอยปกป้องเขาเอาไว้ เหลือ36กิโลเมตรที่เหลือครับอเลสซานโด เวนติพยายามโจมตีจาก peloton ขึ้นมาครับใส่เสื้อสีฟ้าคนนี้ล่ะ การเลือกการโจมตีเนี่ยต้องดูแรงตัวเองแล้วก็ประเมินเส้นทางด้วยนะครับบางคนโจมตีแล้วก็หมดสภาพเร็ว เหลือ30กิโลก็เจอกับอุปสรรคในเรื่องของ วงเวียนอีกแล้วครับ ทีนี้มาดูอเล็กซิส บิยมอสครับกับบอนติที่พยายามขับเคี่ยวกันนะครับบิยมอสนั้นอยู่กับ AG2R ครับ เหลืออีกเพียงแค่24กิโล พวกทีม sprint เนี่ยจะไม่ยอมแน่นะครับเพราะพวกเขาต้องพยายามที่จะลุ้นชนะ stage ครับ ช่องว่างนั้นอยู่ประมาณ16วินาที แล้วก็พอเหลือ13กิโลครับ ทางวิยมอสไม่ปล่อยโอกาสแล้วครับพยายามที่จะโจมตีแล้วเวนติจะหมดแรงครับไม่สามารถจะไล่ได้12กิโลนี่ถือว่าไกลนะครับกับคนที่ปั่นจักรยานมาตั้ง90กว่ากิโลแล้วเนี่ย แรงยังเหลือขนาดนี้ได้ครับ แต่พวก peloton เนี่ยเขาเริ่มแล้วครับไล่ขึ้นมาจนกระทั่งสุดท้ายวิยมอสโดนเก็บได้ตอนที่เหลือ3กิโลครับ ทีนี้พวกทีม sprint ก็จัดขบวนกันเองละกลายเป็นอัลเบโตคอนตาดอร์เนี่ยแหละครับที่พยายามเซตขึ้นมาครับของทิงคอฟเพื่อจะส่งปีเตอร์ซากันนะครับปีเตอร์ซากันอยู่ด้านขวาแล้วครับไม่ได้แชมป์ไม่เคยชนะรายการแล้วย้ายทีมมา ตลอดซีซั่นนี้ไม่เคยชนะแล้วในที่สุดครับปีเตอร์ซากันทำสำเร็จแล้วครับหนุ่มสโลวาครับ ขวัญใจแฟนๆจักรยานเลย คือมันเป็นช่วงขึ้นเนินแล้วอัลเบโตคอนตาดอร์นี่ช่วยเซตให้เลยนะครับ คนที่ดูจักรยานช่วงหลังนี่จะชอบซากันมากเลยนะครับ รายการนี้เนี่ยมาร์คคาเวนดิชกับลูก้าเมสเกตนั้นหลุดไปนะครับในช่วงการขึ้นเนินแบบเมื่อกี้นี้ เขาไม่ได้ชนะ stage มาตั้งแต่รายการ Tour of Switzerland เมื่อ 9 เดือนก่อนแล้วนะครับปีนี้นะได้อันดับ 2 ไป 2 ครั้งนะครับในการแข่งก็ถือว่าเป็นการตอบแทนสีเสื้อใหม่ได้อย่างดีมากๆมาดู stage สุดท้ายครับของรายการเฟียโนอาเดริโกครับ เป็นการแข่งจับเวลาครับ อาเดโนมาลารีครับเคยชนะใน stage แรกมาแล้วและเป็นแชมป์ของอิตาลีด้วยนะครับทำเวลา 11.27 วินาที ส่วนคนนี้คือฟาเบียนคานเชลล่าครับเป็นตัวสุดยอดของการแข่งจับเวลาเลยครับ เขาเข้ามาในอันดับที่ถือได้ว่าตอนแรกๆเนี่ยจุดเช็คเวลาไม่ค่อยดีนะครับแต่เขากลับแซงขึ้นมาเรื่อยๆนี่ภาพผัดสลับมาที่คิริเยนก้าก่อนคิริเยนก้าเข้าที่2ก็จริงแต่ว่า คันเชลล่าไปเกทับชนะไป4วินาทีครับด้วยความเร็ว 52.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแข่งกันทั้งหมด10กิโลนะครับ ตอนนี้เวลารวมเนี่ย กินตาน่าเนี่ยไม่ต้องถึงกับเดือดร้อนมากมายครับ10กิโลมีอยู่ในมือ39วินาทีอย่าไปคว่ำมันใช้ได้ครับและกินตาน่าแกก็ปั่นจากเวลาไม่เร็วด้วย คือพยายามประคองตัวจะดีกว่า นี่อัลเบโตคอนตาดอร์นะครับคอนตาดอร์นั้นถือว่าเป็นตัวท็อป ในบรรดาตัวท็อปด้วยกันแล้วเนี่ยเขาปั่นจับเวลาได้เก่งสุด เขาก็ทำเวลาดีขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับแพ้คันเชเลล่าไป31วินาทีส่วนนี้คือโบเคโมเลมาครับ แล้วก็ดาวรุ่งฝรั่งเศสแล้วครับทิโบปิโนครับอันดับ3ตูร์ฟรองซ์เมื่อปีก่อนครับ อายุเพิ่งจะ24ปีเองปิโนเองก็ไม่เลวนะครับปั่นจับเวลาใช้ได้เลย ส่วนนี้ก็เป็นวิกเบโตอุรันด้วยนะครับจากเอทิกควิกสเต็ปเป็นโคลัมเบียนอีกคนหนึ่งเป็นแชมป์จับเวลาของประเทศโคลัมเบียด้วย หนุ่มดัชครับโมเลมา ตัดช่องว่างมาอีก18วินาทีครับแต่ก็ไม่ทันแล้วครับไล่ไม่ไหว เวลาของเขานั้นถือว่าไม่เลวเลย แล้วก็เนโรควินตาน่าเข้าเส้นชัยครับแบบประคองตัวครับไม่ต้องดิ้นรนเดือดร้อนอะไรมากมายนะ เข้านู่นเลยครับอันดับตั้ง50กว่าเลยครับนี่เป็นการปั่นได้เต็มที่ของเขานะครับ ได้แชมป์ไปครับ ส่วนฟาเบียนคันเชเลล่าครับเจ้าสปาร์ตาคัสช่วงโค้งสุดท้ายในอาชีพแล้วล่ะครับรอด้วยครับหนุ่มสวิตคนนี้ ชนะ stage ครับเวลาแข่งจับเวลาก็ต้องเป็นเขาหรือไม่ก็โทนี่มาตินนี่แหละครับตัวท็อปสุดของโลกแล้ว คินตาน่าครับคนขึ้นเขานี่จะตัวเตี้ยๆนะครับเพราะฉะนั้น podium girl ก็ต้องย่อลงมาหน่อยกลายเป็นเหมือนคนแคระ แล้วก็อุรันเป็นที่3โมเลมาเป็นที่2นะครับ อย่างน้อยก็โอเคเพราะรายการนี้มันเป็นการสะสมแต้มนะครับเรามาดูอันดับเลยนะครับ5อันดับแรกของรายการนี้คินตาน่าชนะโมเลมาไป18วินะครับริกบาโตอุรัน31วิทิโบปิโนครับอยู่ที่35วิแล้วก็อัลเบโตคอนตาดอร์ครับอยู่ที่อันดับ5เรามาดูรายการทิ้งท้ายครับมิลานซานเรโมเป็นรายการคลาสสิกครับแข่งมาถึง106ปีแล้วนะครับแล้วความขึ้นชื่อของรายการนี้คือระยะทางเนี่ยไกลมากครับ293กิโลเมตร คุณต้องรีดพลังตัวเอง293กิโลเมตรแล้วก็พวกตัวสปรินต์เนี่ยจะไปวัดกันในตอนปลายครับอเล็กซานเดอร์คริสตอฟซึ่งเป็นแชมป์เก่าเนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเต็งเลยนะครับแล้วมีมาร์คคาเมดิชแต่คาเมดิชเองมีปัญหาเรื่องท้องร่วงครับในสัปดาห์ก่อนแข่งก็สภาพไม่ค่อยสมบูรณ์นักตัวอื่นที่ลุ้นกันก็มีอย่างจอห์นเดเกนคอฟไมเคิลแมทธิวอันเดรไกรเปิลอาโนเดอมาพวกนี้ครับ ตอนแรกมี breakaway มา11ตัวนะครับนำออกไปก่อนถึง10นาทีด้วยกันแต่พอช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มครับคาตูชาเริ่มมาแล้วครับเมื่อกี้เห็นเปาโล เขาพยายามที่จะเซตให้กับคริสตอฟนะครับ แล้วก็ทีมสกายเนี่ยจะมีความพยายามกดดันในช่วงแรกๆเลยครับมีเกรนโทมัสกับดานิเอลออสนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยลูก้าปาลินีคนนี้ผมชอบจำชื่อแกเป็นเปาโลลูก้าปาลินีพยายามเซตให้กับทางอเล็กซานเดอร์คริสตอฟนะครับแต่คริสตอฟขึ้นมาเร็วเกินไปครับคอยดูคนใส่เสื้อสีดำๆนะครับมาด้านหลังนะครับจอห์นเดเกนคอฟครับซอยแล้วครับ หนุ่มดอยชจากทีมไจแอนท์ครับแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเดเกนคอฟเลือกพลังโจมตีได้ถูกเวลาครับ50 เมตรสุดท้ายชนะได้ครับโอ้และเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ในอาชีพเลยครับนี่เป็นรายการคลาสสิกที่ใครชนะได้นี่คุยอวดจนถึงลูกถึงหลานเลยอ่ะ นี่เป็นชัยชนะที่เยี่ยมที่สุดในชีวิตของเขาแล้วครับเดเกนคอฟในทีมเนี้ยของแจนนะครับมีทั้งเขากับอังเดรไกรเปอร์ครับเป็นเยอรมนีเท่ากันทั้งคู่และเก่งมากทั้งคู่นะครับเก่งคนละแบบเพราะเดเกนคอฟนั้นจะสมบุกสมบันมากกว่าหน่อยหนึ่ง อันดับ2ในรายการนี้สรุปแล้วนี่ก็เป็นคริสตอฟแชมป์เก่านะครับ แล้วไมเคิลแมทธิวมาเป็นที่3ร้องไห้เลยครับเพราะปีที่แล้วเขาไปยางแตกนะครับช่วงท้ายแล้วเขามีลุ้นที่จะชนะด้วยแต่พอปีต่อมาเนี่ยชนะได้สำเร็จแล้วครับฟังเพลงชาติไปก็น้ำตาคลอไปเลย เขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยในรายการซานเรโมเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดตกต่ำที่สุดในชีวิตของเขาก็ว่าได้ครับคือเขา
Last year, Sanremo was really, yeah, maybe
ผิดหวังสุดๆเลยนะ
the deepest point in my career, the biggest disappointment, and
ครับที่เขาไปยาง แตก แต่อยู่ๆปีเดียวครับกลับ มาเป็นแชมป์
to win here now one year
ได้เนี่ยโหมันเหลือเชื่อเลยครับไม่รู้จะ เอาคำพูดอะไรมาอธิบายดีโล่งใจมากๆแน่นอนเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต
later, and that's really unbelievable. I can't find words for it, and
เพราะว่าเป็น รายการ Monument นะครับสำหรับคนในวงการจักรยานเขาจะเรียกกันมันยิ่ง
it's such a big relief, and it's the biggest
ใหญ่มากๆล่ะ ได้ไปคะแนนสะสมนี่ก็คือ
win in my career.
100 แต้มเลยนะครับสำหรับ
It's the first monument. It's
UCI World Tour ครับ
really so great.
โดยดูภาพตอนทิ้งท้ายครับบนโพเดียมครับ เดเกนคอฟได้ไป100แต้มคริสตอฟได้ไป80แต้มและมาทิวจากออสเตรเลียของออริก้ากรีนเอจก็ได้ไป70แต้มด้วยกันนะครับมาดู CG สรุปกันเลยครับ5อันดับของรายการนี้ครับอันดับที่4เนี่ยปีเตอร์ซากันนะครับของทิงคอฟแซกโซครับ sprint ช่วงหลังในซากัน sprint ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยแล้วก็มีม้ามืดอย่างนิโคโลโบนิฟาซิโอครับของลัมเปรมาริด้าครับมาเป็นอันดับ5พวกตัว sprint ดังๆคนอื่นๆก็มีอย่างนาเซอร์บูฮานี่ครับเข้าที่6คันเชลล่างเข้าที่7ในรายการนี้นะครับก็หมดเวลาแล้วครับสำหรับรายการอเมริกันมาเนียครับพบกันใหม่ครับสัปดาห์หน้าวันนี้ผมอภกรโยมาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ